รอก่อนรอก่อนน้ำมันมาละ มาแล้ว อ่าปั๊มหนึ่งนิ้ว คาวาซากิ เดินเบาๆ เดินเบาๆอ่า โอเค เดินเบาๆไว้ ประมาณนี้ <coughs> อ่าพี่น้อง อันนี้เดินเบาๆประมาณนี้นะฮะปริมาณน้ำอุปกรณ์ในการแสดงไม่แถมนะพี่น้องนะโอ้โหหลุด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  อ่าก็มีตัวนี้กับตัวสายนี่ไม่ได้แถมนะครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับเป็นเครื่องอเนกประสงค์แล้วคุณผู้ชมครับ หิ้วคาวาซากิสี่จังหวะ ร้อยประมาณร้อยสามสิบลิตรต่อนาที ตัวนี้นะ สวยนะครับอ่าดับเครื่องก่อนพี่หนึ่ง เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อน ย้ำนะครับอุปกรณ์การแสดงไม่ได้แถมนะพี่นะ อ่านี่สวยคาวาซากิรุ่นใหม่ครับ เอฟ เจ หนึ่งร้อยครับคุณผู้ชมครับ เครื่องสี่จังหวะ นิ่มๆเลย แกะให้แกะดูข้างในให้หมดละสวยลูกสูบอะไรก็สวยนะครับ แจ๋วๆเลยพี่น้องครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งครับสวัสดีครับ